ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เราก็เอาอาหารที่คุณแม่ FC สนับสนุนนะคะแบ่งไว้ให้กับแม่แบงค์นะคะวันนี้เรา คุณตาก็มาถึง ตรงที่แม่แบงค์อยู่แล้วนะคะ นี่ตรงนี้เราก็มี อาหารมาฝากให้กับคุณแม่แบงค์นะคะอาหาร ที่แบ่งไว้ที่บ้านนะคะแบ่งไว้ให้แม่แบงค์นะคะถึงแล้วนะคะนี่ แม่แบงค์ขอบคุณค่าก่อนแบงค์ขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
ค่าก่อนแล้ว
ขอบคุณค่าคุณแม่หน่อยเร็วลูก
คุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ เมตตาน้องๆนะคะเมตตาแม่แบงค์น้องต๊อกแต๊กแล้วก็ เพื่อนเพื่อนช้างที่ตกงานนะคะ ก็ได้ไลฟ์ขายอาหารให้กับช้างนะคะตอนนี้ก็ เราได้แบ่ง ไว้ให้คุณแม่นะคะก็คือตอนนี้ก็หย่านมนะคะได้3 วันนี้แล้วเนาะ3 วันนี้แล้วนะคะแม่แบงค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะใต้ร่มตรงนี้นะคะ นี่ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่สนับสนุนอาหารช้าง ที่ บ้านของน้องต๊อกแต๊กนะคะ เราก็ได้แบ่งไว้ให้กับแม่แบงค์เพราะว่าแม่แบงค์อยู่ข้างนอกนะคะไปกินที่บ้านไม่ได้เพิ่งหย่านม ลูกนะคะยังเข้าบ้านไม่ได้นะคะ ก็อยู่นี่ประมาณ เดือนกว่าๆนั่นแหละค่ะ เดือน2 เดือนนู่นนะคะ เพราะว่าให้เขา หย่านมขาดก่อนนะคะถ้าไปตอนนี้ก็ไปเจอกันก็เดี๋ยว ตอกแตกก็ไปเข้ากินนมอีกนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะโบกเอาอีก นะคะนี่ ก็จะมีกล้วยมี มันแก้วข้าวโพดแตงกวากล้วยนะคะ ข้าวโพดสวยๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะคะที่เมตตา แม่แบงค์น้องต๊อกแต๊กครอบครัวของเรานะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ตรงนี้ก็จะร่มทั้งวันนะคะมีร่มอยู่ทั้งวัน แต่ถ้าวันไหนฝนตกนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ อร่อยไหมแบงค์แม่แบงค์หยุดร้องแล้วนะคะ แต่นมนี่ก็ตึงมากเลยนะคะ ตึงเลย ตึงมากไหนดูนมหน่อยสิลูก นี่นะคะ ตึงแต่ไม่ไหลนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณแม่แบงค์ นั่นข้าวโพดร่วงอยู่ อันหนึ่ง โยนปล็อกโยนปล็อกนะคะแม่นด้วยนะคะ แม่แบงค์นี่ จะแม่นในการโยนอาหารเข้าปากนะคะ ก็จะอยู่ที่ทุ่งนา อากาศก็จะเย็นเย็นสบายหน่อยนะคะตอนเย็น ยังเคี้ยวอยู่เคี้ยวอ้อย ค่ะ <laughs> นายตัดก็มาป้อนให้แม่แบงค์ด้วยนะคะวันนี้ ก็จะเหงาเหงาหน่อยนะแม่แบงค์ ไม่มีลูกอยู่ลูกอยู่ที่บ้าน ลูกขายอาหารมาให้คุณแม่กินอยู่ข้างนอกนะคะ คุณแม่ก็รอกินอยู่ข้างนอกนะคะ โยนแม่นมากเลยนะคะไม่มีการล่วงนะคะถ้าโยน อาหารเข้าปากนี่ แม่แบงค์นี่สุดยอดนะคะ โอ้